ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาสนี้ อาตมาภาพจะเจริญพรท่านทั้งหลาย ได้มีส่วน ร่วมกัน ในการ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดี ต่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระองค์ทรงสวรรคตครบ 4 ปี ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ทางวิทยามาฆบูชาสอนซึ่งตั้งที่หมู่ 3 ตำบลกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้มีโครงการได้จัดสร้างอนุสรณ์สถาน แห่งความจงรักภักดี ก็คือสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิปาโล งานการก่อสร้างอาคารนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2562 เมื่อปีกายนี้ ได้ตอกเสาเข็มเป็นปฐมฤกษ์ งานการก่อสร้างโลหะปราสาท สุวรรณวิจิตรภูมิปาโล ก็ดำเนินการมาด้วยดีเป็นลำดับลำดับมา บัดนี้อันเป็นการสมควรแล้ว ที่ได้หล่อพระบรมรูปด้วยโลหะ หน้าตักถึง 3 เมตร ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อประดิษฐาน ในโลหะปราสาทภูมิปโลนั่นเอง วันที่ 13 ตุลาคม เวลา 15:52 น.เป็นเวลาที่พระองค์เสด็จสวรรคต โดยอาราธนา หลวงพ่อพระครูนิมิตปุญญากร แห่งวัดทานทหาร หรือวัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ท่านมีอายุถึง 99 ปี มาเป็นประธานมาเป็นผู้นำ แก่ลูกหลานประสบนิกรในการเททองในครั้งนี้ และหลวงปู่พัด หรือหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมและอธิษฐานจิต เหรียญรุ่นสิทธิลาโภ ก็จะได้มอบ เป็นเครื่องสมนาคุณแก่ท่านทั้งหลายที่ส่งเสริม สนับสนุนในการสร้างโลหะปราสาทสุนจิตวิปโลก็ดี หรือซื้อเครื่องมือแพทย์ครุการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้น วันอังคารที่ 13 ตุลาคม ขอเชิญท่านทั้งหลายไปร่วมเททองหล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ากราบไหว้ หลวงพ่อพัด บุญญกาโม แห่งวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็รับเหรียญ รุ่นสิทธิลาโภ ในวันที่ 13 ตุลาคม ณ พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ซึ่งตั้งที่หมู่ 3 ตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
อานิสงส์ก็โรงพยาบาลเป็นคนที่ไม่มีโรคมีภัย อโรคยา ปรมาอาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นี่อานิสงส์การ ใครสร้างโรงพยาบาลก็จะ ไม่มีโรคมีภัย จะช่วยกันสร้าง
เหลือเวลาอีก 10 วันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เรามีนัดกันที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ที่นี่จะจัดพิธีเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรขณะทรงผนวดประดิษฐานไว้ณโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร โดยในวันนี้ได้กราบอาราธนาหลวงพ่อพัดบุญญกาโมแห่งวัดทานทหาร จังหวัดนครสวรรค์มาเป็นประธานในพิธีเททอง คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 061 224 6162 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ